ดอกนี้กินเต็มไปเลยสิครับ อือหือ super mega ต้องมาแล้วไหมน่ะ เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห สามพันแปดร้อยยี่สิบ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เซฮายก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอยู่แล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ UFA หกห้าหกเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นนะทุกคนใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวนะคะทุกคน UFA หกห้าหกเนาะใครอยากตามเจมาเดี๋ยวเจจะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันเนาะหอบทุนมา หนึ่งพันแปดร้อย นะคะขออนุญาตกดเล่น bet หนึ่งร้อยนะคะช่วงนี้แอบติดใจเล่น bet หนักนะทุกคนคือเล่น bet หนักแล้วเข้าดีมากนะอ้าวมาดิชูชิช่องหนึ่งมานี่สวยเลยนะเอ้ามาจริงๆนะดอกนี้บวกมาอีก หนึ่งพันหกร้อย เนาะโอ้โหโบนัสจะแจกเร็วแจกง่ายอะไรเกินใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโตรางวัลเมกะแบบเจ้เลยนะห้ามพลาดนะทุกคนUFA หกห้าหกนะโอ้โหไหลต่อเท่าไหร่เนี่ย จะพอก็ได้นะทุกคนอืมตอนนี้ก็บวกมาโอ้โห สี่พันแล้วนะเกือบเกือบ สี่พัน นะ กดไปไม่กี่ไม้นะ เดี๋ยวจะมาซื้อฟรีเกมอยู่เดี๋ยวแบบกดแบบเล่นเองดูก่อนนะทุกคน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะอยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถเมนมาพูดคุยกันได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่เกมเก่านะ พี จี ของ UFA หกห้าหกเขาอัพรัวๆนะเอามีลุ้น scatter นะอีกหนึ่งตัวมาหรือเปล่าอืมไม่มานะทุกคนโอ้โหเปิดมาก็หวานเจี๊ยบเลยอ่ะยิ้มยิ้มแฉะเลยตอนนี้เจ้นะยิ้มแฉะเลยนะคะอ่ะขออนุญาตทำการซื้อฟรีเกมเลยก็แล้วกันนะอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เอาทุนเราซื้อนะเราเอากำไรที่เราเล่นได้มาเมื่อกี้ซื้อไปนะ ซื้อไปในราคา สามพัน เท่าไหร่ทุกคนเมื่อกี้ สามพัน เนาะอยู่ที่ bet ห้าสิบนะ มา ขอให้ได้ขอให้โดนดีนะ ตอนแรกก็ว่าจะหยุดแต่มันแตกเร็วเกินนะเจ๊ยังอยากไปต่อนะทุกคน คือเขามีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงนะคะทุกคนจริงๆอันนี้เจ๊ก็แอบไปเล่นมาหลังไมค์แล้วแหละทุกคน อันนี้มาเอาคืนนะ เล่นหลังไมค์แม่งหมดเยอะมากนะทุกคน อันนี้มาเอาคืนมันจะได้คืนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มาแต่ตัวคูณนะ อ้าว ดอกนี้รางวัลก้อนโตแตงโมสองใบฟาดมาอีกเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะทุกคน ไหลต่อไหลต่อ อื้อหือ กระชากใจซะเหลือเกินนะ มา อ้าว เจมาดอกนี้คูณยี่สิบหกฟาดไป ห้าพันสองร้อย ทุกคน รู้เรื่องมีเหลียงมีเกี๊ยวไหมล่ะ โอ้โห ดอกนี้เต็มกราฟครับลูกพี่ อ้าว ดีแล้วตัดสินใจถูกแล้วที่ซื้อนะทุกคน อีกไม้สุดท้ายพารวยหรือเปล่า อืม ไม่เป็นไรนะทุกคน บวกมาเกือบเกือบหกพันเลยทีเดียวแล้วทุกคนโบนัสเขาแจกง่ายแจกจริงนะ เจไม่ได้โม้นะ อันนี้เอาจริงๆนะ โอเควันนี้ก็ขออนุญาตมาเร็วเคมเร็วทุกคน โบนัสแจกเร็วนะคะฝากกันไว้ด้วยนะคะยูฟ่าหกห้าหกมาแรงในกระแสตอนนี้ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้า บ๊ายบาย